หกห้าสามเจ็เ้ยตึงว่าทุกคนไปแล้วเว้ยลูกนี้ยังไงวะทุกคนยังไงวะลูกนี้แทบยินแทบยินหนึ่งศูนย์ครับมาแล้วครับบอกเลยฮะโอ้โห,โหดูดิสองศูนย์ครับมาต้องวันนี้เนาะมันมันต้องวิ่งขึ้นเนาะโอ้โหโ ผมบอก ated, oh เลยเว่าผมโดนบอลปลาลูกคอกว่ะโอ้โหพันหกว่ะตึงว่ะทุกคนสี่หนึ่งสองสามเอาแล้วเอาแล้วอุโยลุยล sure. oh ูกกลางว่างกางว่างมึงออกมาที่กลางเติมดีเวล่ามึงชอบเติมไม่ใช่เหรอไปแล้วเว้ยลูกนี้ยังไงวะทุกคนยังไงวะลูกนี้แทปบยินแทบินหนึ่งศูนย์ครับมาแล้วครับ บอกเลยฮะมาเลยฮะจัดไปฮะหนึ่งศูนย์ฮะไปลูกที่สองฮะโอ้โหไอ้โรนมึงดูมึงจัดสินเนี้ยเขาเสียบผมแบบไม่มีบอลเลยฮะโอ้โหดูดิ สองศูนย์ฮะมาซื้อข้าวเดี๋ยวผมมาดูือกต่อต่างคนต่างเวอร์นะโอ้จังหวะนี้จังหวะนี้เนาะมันมันต้องวิ่งขึ้นเนาะโอ้โหอ้าสุดครับคือเขาลมเลี้ยไปสะดุดเขาฮะ ผมบอกเลยว่าผมโดนบอลปาลุข้อก่อโดนจนได้นะมาเว้ยเป็นปเป้พี่ฮอรลอนไหมครับรอนนะเวลาที่เราเล่นไม่ได้ดังใจมันก็รอนนะเอาเลยนะไปดิ มาฮะ4-2ฮะเอไเออใช่ไหมกับตัน1-6ก็ไม่น่าจะกดออกเนาะไมเกือบตายนะเกือบไม่ได้นะ